11-14
11-14ว่าไงแม็ก ยก เชิดซันแบ็ก โอ
15-11 เกมนักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
้ เปลี่ยนแดนครับรอชมเซต2ครับ เอาแล้วครับเซต2เริ่มแล้วครับ
ในเซตที่2นะครับป๋าโดมเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับ พร้อมเริ่ม 0-0
ดูครับซุปเปอร์แม็กยกเข้าไป โอ้โห
บล็อกเสีย เสียตองได้แต้ม1-0
1-0ครับ
เสีย
ไม่ข้ามครับ
ป๋าโดมได้แต้ม
เอาแล้วครับป๋าโดมได้แต้มครับ
1 เท่า
1 เท่าครับ เสิร์ฟมาว่าไงซุปเปอร์แม็กยังอยู่โยกเข้าไปเชิดซันแบ็กโอ้โห
ลูกดี
ท่วมเลยครับ
เสียตองได้แต้ม
ไม่ได้รับแล้วครับ
2-1
2-1ครับ ไปว่าไงเต้ยยกหัวเนี่ยไม่ได้บล็อกครับ
ลูกดี ป๋าโดมได้แต้ม2 เท่า
2 เท่าครับ ไม่ข้ามครับ
เสีย เสียตองได้แต้ม3-2
3-2 หยอดไปว่าไงกูเบลเปิด เตยยกกูเบลโอ้โหติดบล็อกครับ
บักดี
เชิดซันแบ็กครับ แม่
4-2
4-2ครับ ไม่ข้ามครับ
เสีย ป๋าโดมได้แต้ม
ป๋าโดมได้แต้มครับ ดูเกมเสิร์ฟของเต้ยร้อยเอ็ดครับ
3-4
3-4แม็กโยกเข้าไปเชิดซัน โอ้โห
ลูกดี
โอ้
5-3
5-3
เสีย อารมณ์ได้แต้ม4-5
4-5ครับ
ลูกดี6-4
6-4 กูเบลปักเข้าให้โอ้
ลูกดี อารมณ์ได้แต้ม5-6ลูกดี เสียตังค์ได้แต้ม
เสียตองได้แต้มครับ
7-5เสีย
เอาแล้วครับ
8-5ลูกออก6-8
6-8ครับ เอาแล้วครับ
ร้อยยูเซอร์ว่าไงเชิดซันแบ็ค
โอ้โห
ลูกดี เสียตังค์ได้แต้ม9-6
9-6ครับ ยกมากูเบล โอ้โหยังอยู่ครับ อ้าวโอ้โหเชิดซันแบ็คครับ
ลูกดี
โอ้โหสั้นแบ็คครับ <laughs> โอ้นี่แหละครับ ผู้ปรับเก่งบอลครับ
10-6
ไปครับเปิดเตยยกคูเป้
ลูกดี ป๋าโดมได้แต้ม7-10
7-10ครับ เอาแล้วครับซุปเปอร์แม็กแตกครับลูกนี้
ป๋าโดมได้แต้ม
โดมได้แต้มครับ แอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อครับน้องเมฆ
โอ้โหไอเจียวคือแต่งตัวเลยนะ
อะไรครับ
ไอ้คือแต่งตัวมีจิตอ่ะ
นี่อะไร
8-10
คือแต่งตัวมีจิตอ่ะ
มิชิดเตี่ยยันคนหูด เอาแล้วครับเชิดเปิด เตะขนาดนี้ใครจะไปบล็อกล่ะครับโอ้โห
ลูกดี ทีมป๋าโดมเขาเป็นตัวครับ ทีมเสียตองขอเป็นตัวครับ11-8
เสิร์ฟไปว่าไงโอ้ซ้ายอยู่ปาดมกินนิดนึงคูเบล โอ้โห
ลูกดี
ทำได้ดีจริงครับ
9-11
9-11แม่กาฬสินธุ์โอ้ เอา
ลูกออก
โอ้ครับครูเบลเกี่ยวได้สวยๆแล้วครับ แต่ตีไม่ลงครับ
12-9เสีย10-12
10-12ครับ เอาแล้วครับเปิดสุแม็กยก โอ้
ลูก
กาฬสินธุ์
ดี
โอ้เอาแล้วครับ เตะสูงมากครับ โอ้น้องเมฆครับ โอ้เห็นเสียง สว่างริบหรี่แล้วครับซุปเปอร์แม็ก ซุปเปอร์แม็กโอ้โหที่หนึ่ง เริ่มแล้วครับ
13-10
เอ็ดไอ
แค่นั้นนะ
13-10
ตัวทีครับกรรมการนี่ดู13-10
เอ็ดไอ ซุปเปอร์แม็ก ที่วัดโอ้โหว่าไงอยู่ยกมา โอ้โห
บล็อกเสีย
ครูเบลครับ เอาแล้วครับ
11-13
11-13ฝากแชร์ด้วย115ท่านชมโอ้ยังอยู่ครับ โอ้
เสียมาโดนเลยแต้ม
2-13แล้วครับ เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ
12-13
โอ้ลูกออกครับลูกนี้
ลูกออก
4นะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม 14-12
14-12เกมไม่เกมอยู่ที่น้องเมฆแล้วครับ ปลาโอ้โหปลาดมยังอยู่ครับ โอ้โหแต่หยอดซ้ายคีรับ
ลูกด
แม่ลูกนี้ โอ้เชิดซันแบ็กต้องตบมือให้เลยครับ
13-14
13-14ครับ โอ้โหซุปเปอร์แม็กเกมไม่เกม
ลูกออก
โอ้ ออกเฉยครับ แต้มเท่าแล้วครับ
เปลี่ยนได้เซตละครั้งครับ ดิวคู่ไม่เกิน17แต้ม
โอ้เดี๋ยว
14เท่า
ไอ้เชิดเขา พี่ยา
บักเสียใส่ตองได้แต้ม
เอาแล้วครับ
15-14
5-14ฮะ
โอ้แล้วเกียร์มันเตะออกกันบอก
เดี๋ยวออกน้ำมาดิวดิ แต่ก่อนมันร้อยเลยดิ
เฮ้ย นี่
ลูกดี
แต่ก่อนมันร้อยเหรอดิ
15 เท่า
สวัสดี121ท่านชมครับฝากแชร์ด้วย
ลูกดี
อ้าวเจ้าเมฆครับ <laughs> โอ้ย
ถ้าลูกสวยๆดึงออก
เตะจะเนื้อก่อน
เตะเป่ามากเลย
แมนมาเป็นสีเลย แมนวะ ผมก็ว่าอยู่ เตะบ่แมน
16-15
ไอ้เชิญมือเตะดีเด้
ดีงงเลยว่ะ
ยังมาเนี่ยบางนี้เจอแฟนคลับเขายังมาเตะบ่ได้บอกบ่ได้ยัง โอ้ยโอ้กูเบล
ลูกดี มาโดมได้แต้ม
เอาละครับ
ทั้งสองทีมแต้มเดียวเกม
เกม
16 เท่า
6 เท่าครับ
ลูกดี นักกีฬาพัก2 นาที
เอาละครับได้ชมเซต3แล้วครับ มาคู่นี้ ได้ชมเซต3นะครับรอชมได้เลยครับ
0
0-0ครับเซตที่3มาแล้วครับ โอ้1-0แล้วครับ
ลูกดี
กันใจพี่แม็กกันใจไม่มีเซตที่4แล้วล่ะ
1-0
ไม่มีเซต4แน่นอน โอ้
ลูกเสีย
ไม่ข้ามครับ
ปาดมได้แต้ม1 เท่า
1 เท่าครับ โอ้เชิดซันแบ็กต้องลงเองครับ ปักเข้าไป
ลูกดี
เชิดซันแบ็ก เอาละครับเชิดซันแบ็กครับ ต้องลงเองครับ
2-1
2-1ครับ โอ้ซ้ายสุด
ลูกดี
3-1ครับ ต้องบอกว่าตะกร้อวันนี้ มี3เซตทุกคู่นะ สุดยอดจริงๆนะครับ
3-1
3-1ครับ โอ้ปาดูอ้าว4-1แล้วครับ
สตองได้แต้ม
ปาโดมเกี่ยวหลังเท้าครับ ไม่อยู่ครับ
ที่จริงได้อีกลูกหนึ่งนะครับ4-1
4-1ครับ ป๋าโดมยังอยู่ ปักก่อนโอ้เขียวโอ้โห
ลูกดี
ไม่อยู่ครับ
ปาโดมได้แต้ม ที่จริงลูกเมื่อกี้เนี่ยปาโดม2แล้วโคเบลโตไปเป็น3ครบพอดีครับ2-4
2-4ครับ ซูเปอร์แม็ก โอ้โหลูกนี้ โอ้โห ออก
ลูกออก
โอ้ เอาแล้วครับ รางวัลที่1จะเป็นของใคร 10,000 บาท
5-2
มาดูเชิดซันแบ็กสูง190ใครจะไปบล็อก <laughs> โอ
ลูกดี้
เกือบ2 เมตรอะ190 กว่า
ทีมประดมขอเป็นตัวครับ
โอ้ขอเปลี่ยนตัวครับ เอาพี่ที่ว่ากรสอนเกียรติมาเลยครับ
พี่เจ้าซันแบ็กเนี่ยสูง190เวลาโดนเนี่ยประมาณ2 เมตร 70
<laughs> โอ้โห
6-2
6-2ครับ ของดี101ครับเชือซันแบ็ก
เสีย3-6
3-6ยกเชิดซันแบ็กโอ้โห
ลูกดี7-3
ต่อ3ครับ โอ้โห
ลูกดี เดิน 8-3เสีย4-8ลูกดี9-4ลูกดีปาโดได้แต้ม5-9ลูกดี10-5เสียตังค์ได้แต้ม11-5
โอ้โหเต้ย101
ลูกดี
ไม่ธรรมดาจริงๆครับคนนี้
6-11ลูกดี12-6ลูกออกทีมสตองเป็นตัวครับ7-12ลูกดี 13-7
ปั่นมันตีนะ
ดี เสียต้องได้แต้ม นักกีฬาทั้งสองทีมแต้มเดียวเกม 14-8
4-8ครับ เกมไม่เกมเมกาลสินธุ์ อยู่ครับ โอ้ เอาไม่เกมครับ
ดี 9-14
94เมฆเปิดเกมไม่เกม โอ้โห
ลูกออก
ออกอีกแล้ว
โอ้ยเหมือนเดิม โอ้ย
10-14
ได้
ไม่เกมอีกแล้วครับเมฆ
เดี๋ยวอีก
เจจะนอนลูกได้เจ
ขึ้น ว้าว
โอ้โห
เกมนักกีฬาเส้นหลังครับผลการแข่งครับ
เกมครับ
เสียตองชนะป๋าโดด้วยสกอร์2-1 เซต นักกีฬาสะบัดมือ